ตอนนี้ มาตลาดนะคะ ตลาดนัดเนาะ ตลาดนัดที่นี่จะมีแบบว่า วันที่ลงท้ายด้วยเลขแปดแล้วก็เลขสามนะคะ เดือนหนึ่งจะมีประมาณหกครั้งนะ ประมาณแบบว่าวันที่สามวันที่แปด สิบสาม สิบแปด อะไรอย่างงี้นะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบแปดนะ เป็นเขาเรียกว่ามาซอกจังเนาะ เคยมาแล้วหลายรอบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาเลย หลับนะคะ วันนี้ใช้เป้นะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เป้ ร้านขายดอกไม้นะคะ สวยมากเลย นี่นะคะ เป็นรถไฟเนาะ เหมือนเป็นแบบตลาดนัดรถไฟอะไรอย่างงี้นะคะ เหมือนตลาดบ้านเราเลย
감자 빨간 거 봐.
อืม
어?
<laughs> เหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยนะคะ มีผักขาย <laughs> อันนี้ลูกชิ้นปลาทอดนะคะ เสื้อผ้าเด็กนะคะ <laughs> เลกกิ้งอ่ะ เลกกิ้ง นี่ก็ขายกระเป๋านะคะ
마늘, 마늘 얼마씩 하네, 마늘. 오천 원 싸다.
อืม
까는 거 사서.
ใช่ <laughs> ซื้อกระเทียมนะ ซื้อกระเทียม ซื้อกระเทียม
이렇게 홍보 정도나 다 보십니다. 이렇게 안 깐 것도 사야겠다.
<laughs> เออ
뭐 먹고 싶은 거 얘기해.
ผลไม้ก็มีนะ เป็นไอ้นี่นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ พกซุงอานะคะ มันจะกรอบๆอร่อยอะ เป็นลูกพีชแต่ว่าเป็นคนละพันธุ์ มันจะไม่มีขนนะ นี่ซื้ออันนี้นะคะ ลูกพีชห้าพันวอนนะคะ แถมส้มให้ด้วย <laughs> ซื้อนี่นะคะ แครอท
아, 예, 감사합니다.
ทำใจโอ้ยมีแถมด้วย ถ้ามี <laughs> เอาไว้ทำกับข้าวนะคะ เอาไว้ตำก็อร่อย
가져왔어야 된다니까, 유모차.
<laughs> ไอ้นะเข็นชนะ
아니, 이거 들고 밀고 다니게.
เออ 왜 안 가져왔어? อันนี้เป็นพวกปลาแห้ง กุ้งแห้งนะ คือตลาดยาวมากๆเลยนะคะ เดินไม่ทั่วเลย ที่นี่ก็มีแบบขายอาหารทะเลนะคะ
세 마리 만 원 파는 거 다섯 개 만 원입니다.
다섯 마리 만 원이요?
มีมาซื้อปลาหมึกนะ
아, 예. 다섯 개? 이거 하나 살까요?
อืม
이거 하나 주세요.
시장에 나온 오징어 중에서 아마 제일 쌀 겁니다, 이거.
หมื่นเดียวนะ ห้าตัวนะถูก
그러게, 제일 싼 거 같네. 이, 이거 좋은 거 같아. 어떤 게 좋은 거야? 똑같은 거예요?
한 두 개 가져가요. 이거 얼려놔도 이거는
아하하.
얘는 오징어가 달다니까요.
มานอน
냉동하고 틀리다니까요.
ไป
알배기 한 개.
ไม้นี่นะคะ อยากกินแบบซี่โครงย่างนะ เขาแบบย่างแบบสดๆเลยนะคะ บรรยากาศเหมือนตลาดบ้านเราเลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นร้านอาหารให้กินนะ จะมีแบบให้คนเขานั่งกินแบบว่ากินเหล้าเมาส์มอยกันนะคะ
뭐.
ส่วนมากจะเป็นกับแกล้มนะ เป็นแบบ ว่า
앉아, 이게.
ซี่โครงย่าง นกย่าง นกกระทาย่างนะคะ แล้วก็มีแกง
됐어.
แกงปอดสไตล์เกาหลีนะ เขาจะเรียกฮอปพาจิแกนะคะ แล้วก็มีต้มขนมจีนนะ
어.
นี่นะคะมาเลย ย่างเตาถ่านนะ นี่นะคะ หอมมากๆย่างเตาถ่าน
장갑을 나중에 끼라는 얘기지?
อร่อยนะคะ นุ่มมากเลย รสชาติเหมือนบ้านเรานะคะ เหมือนแบบใส่ซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย
응?
นามัสโต 맛있지?
그럴까?
<laughs> 태국 스타일인데.
간장 아니야.
<laughs> ฟันไม่มี <laughs> ได้แต่อร่อยไหมนะ
อร่อยค่ะ아까 말했는데?
มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ น้ำจิ้ม
와.
เผ็ดๆ นี่นะคะ นั่งแบบนี้ <laughs> อืม น้ำจิ้มอร่อย
음, 맛있어.
อืมอร่อยมาก อืม อืม
맛있지?
<laughs> ฉีกให้นะ <laughs> ทำหมดเหรอ อืม อร่อย อันนี้พ่อบ้านสั่งแกงปอดมานะคะ มันเป็นผัดนะ แบบแห้งนะคะ ฮอปผ้านั่นเอง ดูตาโซจูนไม่หายสักที เดี๋ยวได้พาไปหาหมออีกรอบ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลย เหมือนแกงอ่อมเหมือนกันนะคะ แกงอ่อมเกาหลี
한번 먹어볼까?
อืมเอามา ปอดนะคะ เพราะบ้านนี่กินทุกอย่าง บางคนเขาก็ไม่กินนะ ปอดอะไรอย่างเงี้ย คนเกาหลีบางคนก็แบบ อืม น่ากลัวอะไรเงี้ย ตีนไก่ก็ไม่กิน ปอดก็ไม่กินอะไรเงี้ย เพราะบ้านกินเรียบ เดี๋ยวนะ <laughs> ยูนาหมอ <laughs> ฮอปผาฮอปผาอะไร
좀 더 졸, 졸아야겠다.
นี่นะคะ ค่ำแล้วคนก็ทยอยเก็บของแล้วนะคะ <laughs> มาสักค่ำเลยเนาะ เก็บของกันหมดแล้ว ถ้าซื้อตอนนี้ตอนที่เขาเก็บของนะเราจะได้แบบว่าแถมของแถมนะคะแล้วก็ลดราคาด้วย อันนี้เป็นธัญพืชเอาไปแบบหุงข้าวนะคะ ผลไม้ เห็ดสดๆนะคะ เหมือนเห็ดไอ้นี่บ้านเราเลยเห็ดนางฟ้าสีขาวๆ ปิดหมดแล้วนะคะกลับบ้านได้ <laughs> กินแล้วก็กลับบ้าน เนี่ยค่ะข้างบนจะเป็น เป็นนี่นะคะรถไฟฟ้านะคะ เป็นคำแจชิบ
아, 근데 튀김 먹을래.
ซื้อนี่นะคะคำจ่า มันฝรั่งนะ <laughs> ค่ะ ไปกลับบ้านแล้วนะคะมืดแล้วนะ แดดไม่มีเลยนะคะวันนี้ วันนี้นะคะ ไอติมทอดเนาะ
아이스크림 안 들어갔어.
คาจิมเอาไว้นี่ แต่ว่าแนะนำว่าต้องแบบว่าตัดไอที่นี่ออกนะคะ เพราะว่าเวลาทอดแล้วมันจะแบบไหม้เร็วนะคะ แบบว่าตัดขอบขนมปังทิ้งให้หมดเนาะ รอบนี้ไม่ได้ตัดนะคะ ทำไหม
อืม
ไอติมทอด
อร่อยค่ะ
ไอติมทอด นี่ ชิมก่อนนะคะ ขนมปังแล้วก็กับไอศครีมคือเข้ากันมาก นี่นะคะ หาแต่แนวอ้วน <laughs> ลูกก็ชวนทำนะ อืม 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 맛있다. 아이스크림.
아이스크림?
음.
엄청 맛있어.
아이, 아이스크림. 음, 먹어봐, 아이스크림.
이거 안에 녹겠다. 이거 빨리 자르자.
아, 아이스크림, 진짜. เอาไม่กินเฉยเลย
빨리 하자. 이거 녹겠다. 이거.
อืมน่าจะหั่น <laughs> โอ้ว้าว ว้าว กินกับขนมปังนะคะ มันจะออกกรอบๆ หอมๆ คือแบบ เข้ากันมากเลยเย็นๆ
아, 여기 안에 있는 건, 여기 안에 있는 아이스크림은 많이 들어갔다.
อร่อยได้อืม
아빠 녹초 우유만 먹어.
<laughs> ป้าหนีไปแอวอุ่นเดี๋ยววิปครีมมาอร่อยหนีไปแอวแล้ว
아빠, 아빠 한번 이거 돌려볼까? 영상통화에서.
여보세요?
아빠, 아이스크림 튀김.
아, 아이스크림 튀김?
네.
어, 나 얼른 가서 먹을게. 지금 갈게.
네.
아, 봐봐. 아,
왜요? 해주세요.
아니야. 지금 갈 거야.
네.
อืม
지금 간대.
เย็น
아빠.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.